ไม่อ่อนโยนแล้วนะ นนกุลอวดกล้ามท้องแน่นๆ คนแซวแอฟทักษอร ถือไม้เรียวรอแน่ เชื่อว่านาทีนี้ใครๆก็ต้องพูดถึงนนกุลชานนท์นักแสดงหนุ่มสุดฮอตในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เรียกได้ว่าผลงานการแสดงของเขาเป็นที่น่าจับตามองไม่น้อยค่ะ ไม่ว่าจะรับบทบาทไหนๆ ก็สามารถเข้าถึงตัวละครทำได้ดีเยี่ยมเสมอ จากผลงานต่างๆของเจ้าตัวก็ทำให้เขาได้รับรางวัลมาแล้วมากมายค่ะ ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ก็กำลังคุยอยู่กับรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอร ล่าสุด สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มนนกุลจู่ๆก็ออกมาทำให้อินสตาแกรมลุกเป็นไฟ เมื่อเจ้าตัวเผยภาพสุดฮอตแบบเกินต้าน ซึ่งเป็นภาพที่กำลังโพสท่าเซลฟี่กับกระจก อวดหุ่นแน่นๆ ซิกแพคมาแบบจัดเต็มค่ะ พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ในที่สุดก็เริ่มหวนคืนทีละนิด และแน่นอนว่างานนี้นอกจากคนบันเทิงแล้ว ก็ยังมีแฟนคลับที่ติดตามแห่เข้ามาถล่มไลค์กันยกใหญ่ แถมยังแซวกันมากมายค่ะ อย่างคอมเมนต์ที่ว่า คุณชานนท์เธอมันจะแซบเกินไปแล้ว พริกทั้งสวน อย่าลงบ่อยนะ เดี๋ยวแม่แอฟหวง เบาได้เบา พี่แอฟถือไม้เรียวรอแล้วหนึ่ง นนท์ไม่อ่อนโยน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ